รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพบกับรายการวาดวิทย์ครับเรามาดูกันดีกว่าว่าครั้งนี้เราจะรวยกันได้ไหมอยากรวยอยากรวยต้องไปขุดน้ำมันขายเลยดีกว่านะครับ <laughs> โอ้ยเราจะไปหาพลั่วไปซื้อพลั่วก่อนแล้วไปที่หลังบ้านไปหลังบ้านปุ๊บขุดขุดเราจะไม่ย่อท้อไม่ย่อท้อขุดลงไปจนเจอน้ำมันพุ่งขึ้นมาโอ้เอาไปขายเดี๋ยวนี้นะครับลองปรึกษาอาจารย์อูมกันดีกว่าครับว่าหนทางรวยนี้ต้องใช้เวลานานไหมเป็นไปได้ไหมถ้าพร้อมแล้วครับก็มารับความรู้กันหยิบปากกาขึ้นมาแล้วมาวาดวิทย์ครับอาจารย์อุ้มครับ
ครับผม
อยากจะแบบขุดเลยเขาบอกว่าใต้ดินเราเนี่ยมันมีน้ำมันมันมีโอ้โหของที่มันเอาขึ้นมาขายได้
เออจริงๆแล้วเนี่ยทุกที่อะมีแต่ด้วยความที่แบบปริมาณมากปริมาณน้อย
อาจารย์อุ้ม อือฮึ โอ้แต่ถ้า
อ่าใช่ครับ
เราก็ไม่ต้องเอาเยอะหรอกเอาแค่แบบพอมีก็พอ
ไม่ได้ครับอ่าถ้า
เอาแค่แบบขุดพอมีอะเอามาขาย
ถ้าถ้าปริมาณน้อยเนี่ยมันไม่คุ้มต่อการขุดไงครับเพราะการขุดหนึ่งครั้งเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้งบประมาณค่อนข้างสูงมาก
เอาเหรอฮะ ผมอยู่ห้าร้อย
อ่าคงไม่ได้ครับใช่ครับคงคงไม่ได้ครับแม้กระทั่งการสำรวจยังไม่ได้เลยครับอ่าใช่ครับ
ห้าร้อยบาท เอา ห้าร้อยนี่ไม่พอเหรอ
ห้าร้อยนี่ไม่พอ
ห้าร้อยได้เก็บมาทั้งชีวิตแล้วนะ
อ่าไม่พอเลยครับไม่พอเลยครับอ่าเพราะฉะนั้นเห็นไหมเพราะว่าไม่ไม่งั้นใครๆก็ขุดน้ำมันได้ครับ
อะไรเนี่ยอืม มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเหรอเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดครับอ่านะครับ
อืมนะฮะ แล้วแล้วไอ้น้ำมันเนี่ยบางทีผมก็เห็นเขาเรียกว่า แอล พี จี แก๊สโซฮอลปิโตรเลียมอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย
อ่ะใช่ครับอันนั้น
ตกลงแล้วมันจะเรียกรวมๆกันอะไรมีมีคำนี้สารประกอบไฮโดรอะไรสักอย่างหนึ่ง
จริง จริงๆอ่ะเราเรียกว่าสารประกอบไฮโดรคาร์บอน
ไฮโดรคาร์บอนใช่คำนี้คำนี้คำนี้
อ่าใช่ครับ อ่าสารประกอบไฮโดรคาร์บอนเพราะว่ามีธาตุสองตัวหลักนั่นก็คือไฮโดรเจนกับคาร์บอนเป็นตัวองค์ประกอบหลัก
ครับผม โอ๊ต ชื่อตรงตัวมากไฮโดรคาร์บอน
อ่าใช่ครับ ใช่ครับไฮโดรคาร์บอนก็คือ
นะ เดาไม่ยากเลยนะสมมติข้อสอบออกคิดว่าไฮโดรคาร์บอนมีอะไรเป็นองค์ประกอบตอบถูกแน่นอนไฮโดรคาร์บอนนะ
อ่าใช่ครับก็คือมีไฮโดรเจนกับ
อ๋อ
คาร์บอนเป็นองค์ประกอบหลักใช
สองอย่างครั่บ
ครับทีนี้นะครับเราจะเรียกรวมๆพวกนี้ว่าเป็นปิโตรเลียมอ่าใช่ครับปิโตรเลียม
ปิโตรเลียม คำเดียวก็คือจะครอบคลุมหมดแต่ว่าถ้าจะลงละเอียดต้องค่อยมาแยกชื่ออีกทีหนึ่งอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับค่อยมาแยกชื่ออีกทีหนึ่ง
งั้นแปลว่าเราบอกว่าเราไปขุดก็คือขุดเจาะปิโตรเลียมขึ้นมาอ๋อปิโตรเลียมนะฮะและความหมายของปิโตรเลียมนี่คืออะไรครับ
ใช่ครับอ่าขุดเจาะปิโตรเลียมครับ จริงๆความหมายของปิโตรเลียมก็คือเอ่อ หินน้ำมันที่ให้เชื้อเพลิงได้
หินน้ำมันที่ให้เชื้อเพลิงได้อ๋อเพราะว่าเราเอามาเติมทำให้รถมันวิ่งนู่นนี่นั่นใช่ไหม
ใช่ครับหินน้ำมัน ใช่ครับใช่ทำให้ใช่ให้พลังงานความร้อนด้วยทำให้รถวิ่งได้ด้วยครับ
อ่าอ่าฮะ แล้วต้นกำเนิดมันมาจากไหนครับเนี่ย
ต้นกำเนิดนะครับตอนนี้นะครับก็คือมันเกิดจากการตายทับถมของสิ่งมีชีวิตหรือสารอินทรีย์
สิ่งมีชีวิตสารอินทรีย์อ่า
ใช่ครับพูดง่ายๆก็คือสารอินทรีย์สารอินทรีย์ก็คือสิ่งมีชีวิตทั่วไป
อ๋อก็ตายก็ทับถมกันทับถมไป
อ่าใช่ก็ทับถมกันเป็นเวลาล้านล้านปีอย่างเงี้ยครับอ่าภายใต้แบบความร้อนความดันอ่า
โอ้ตายละงั้นผมน่าจะ อืมงั้นผมไปฆ่าแมวแถวนี้มาโปะโปะไว้น่าจะไม่ทันนะ
อ่าน่าจะไม่ทันครับน่าจะรออีกประมาณล้านปีเลยครับอ่าใช่ครับน่าจะรออีกล้านปีก่อนเลยครับ
<laughs> จะ น่าจะเสียชีวิตก่อนนะ ไม่ทัน โอ้มันเกิดยากมันเพราะเพราะมันเกิดขึ้นยากและขุดเจาะยากนี่เอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทำให้ราคามันสูง
ใช่ครับอ่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปหาแฟนเป็นเจ้าของบ่อน้ำมันแทน
ถูกไหมแต่ <laughs> แต่บอกว่าเราบอกว่าพลังงานปิโตรเลียมเนี่ยจะหายไปไม่ไม่มีทั้งหมดอ่าต้องบอกอย่างนี้ว่าไม่มีทั้งหมดอ่านะถ้ามันจะหมดได้ก็คือสิ่งมีชีวิตไม่ตายแล้ว
อ่าฮะ ครับ อ๋อเพราะถ้ามันยังมีการทับถมคือก่อนหน้านี้ที่มันจะมีมันก็ทับถมมาก่อนไง
อ่า ใช่ไหม ใช่ครับ ใช่ครับอ่า
แล้วในทุกวันนี้ก็ต้องมีสิ่งต่างๆตายอยู่ตลอดเวลาอ๋อโอเค
ใช่ครับอ่า แพลงก์ตอนพืชแพลงก์ตอนสัตว์ก็ยังตายอยู่ทุกวันอ่าครับอ่า
อ่าฮะ อืมอืมอืมอ๋อโอเคโอ้นี่นี่ชอบมากชอบมากนะครับ
ใช่ครับ จริงๆแล้วเนี่ยการค้นหาปิโตรเลียมในเมืองไทยก็มีบ่อปิโตรเลียมเยอะเหมือนกันนะครับอ่าเยอะไม่ว่าจะเป็นทั้งบกและในน้ำก็เยอะ
ครับผมอ๋อ อ๋อไม่ได้อยู่แต่บนบกเหรอ
อ่าไม่ได้อยู่บนบกอย่างเดียวครับอยู่ในน้ำก็มีส่วนใหญ่ปิโตรเลียมส่วนใหญ่นะครับแหล่งกำเนิดของมันจะอยู่ในน้ำซะมากกว่าเพราะการ
อ่าฮะ อ้าวโอ้โหนี่เข้าใจผิดเลยนะเนี่ยเออ
ใช่ครับเพราะอยู่ในน้ำส่วนใหญ่เวลาสิ่งมีชีวิตมันตายมันสามารถถูกกวาดไปทับถมในที่ที่เดียวกันได้
ด้วยกระแสน้ำต่างๆแล้วพอมาทับถมกันเยอะก็ยิ่งความดันเยอะ
ใช่ด้วยกระแสน้ำใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วมันก็เลยเกิดขึ้นง่ายกว่าด้วยอ๋อ
ใช่เกิดขึ้นง่ายกว่าบนบกอีกอ่าครับ
ที่เขาบอกไปอยู่แท่นอยู่แท่นกลางทะเลพวกนี้เหรอครับ
อ่าใช่ครับนั่นแหละครับคือแท่นกลางทะเลใช่ครับไปขุดเจาะมานะครับอ่า
อ๋อไปขุดเจาะพวกนี้มานะฮะ อืมอ่ะอาจารย์อุ้มครับงั้นเราจะต้องเริ่มต้นจากเรื่องราวยังไงมีอะไรที่ควรรู้บ้างวันนี้ขอแบบจัดหนักเลยครับ
ครับผม อ่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็คือเริ่มต้นจากการสำรวจก่อนเลยอันดับแรกคือต้องสำรวจก่อนว่าอ่าใช่ครับสำรวจว่าเขตพื้นที่นั้นสามารถเกิดปิโตรเลียมได้หรือเปล่าอ่าใช่ครับก็มีข้อมูลนะครับ
ครับผม สำรวจ อืมก็ต้องมีข้อมูลต่างๆ อยู่ๆไปขุดนี่คือล้มละลายเลยนะ
ไม่ได้ใช่ครับเพราะว่าหนึ่งคือเราต้องเจาะผ่านชั้นหินลงไปแล้วหัวใช่แล้วหัวที่เจาะเราไม่สามารถเจาะได้เองตามปกตินะครับเราต้องใช้เป็นหัวที่นำร่องด้วยเพชร
<laughs> ล้มละลาย โอ้โหไม่ใช่เรื่องง่าย ครับ นำร่องด้วยเพชร
ใช่ครับอ่าเห็นไหมใช่ครับหัวต้องเป็นหัวเพชรด้วยนะครับอ่าและต้องมีการหล่อเย็นด้วยน้ำเสมอเพราะว่าเวลาขุดเจาะไปมันใช่ครับมันเสียดสีกับชั้นหินมันจะเกิดความร้อนเกิดขึ้น
มีหน้าถึงแพง <laughs> หัวเพชร ความร้อน นี่นะแค่เราแค่เราถูมือนะ
อ่าใช่ครับ
โอ้โหนี่ร้อนละ
เรือร้อนแล้วเราต้อง
นี่ร้อนละ
เราต้องใช้น้ำมาเป็นตัวหล่อเย็นมันอีก
เอาความร้อนออกไป
ใช่ครับอ่า
อ๋อนะฮะเริ่มต้นจากการสำรวจก่อนนั่นเองครับ
ใช่ครับเริ่มต้นจากการสำรวจก่อนนะครับพอสำรวจแล้วว่าอ่ะเขตพื้นที่พื้นที่นี้สามารถขุดเจาะได้นะสามารถมีปิโตรเลียมได้นะเราค่อยเจาะทดลองก่อนอ่า
อืม อ๋อฮะ เจาะทดยะ นอกจากเจาะก่อนเจาะเนี่ยต้องทดลองก่อน
ใช่ครับต้อง
ว่าลงไปแล้วเป็นอย่างที่คาดไหม
ใช่ครับอ่าพอเจาะทดลองปุ๊บเราจะเห็นว่าถ้าสมมุติว่ามันมีน้ำมัน
อ๋อโอเคครับ ครับ
มันจะเป็นโดมขึ้นมาครับอ่าโดมขึ้นมาทีนี้น้ำมันเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสองอัน
อืม ครับ
อันที่อยู่ข้างบนเนี่ยเราเรียกว่าเป็นแก๊สธรรมชาติ
อ๋อนี่คุณคุณชื่อ
มันจะเป็นส่วนของแก๊สมัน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 จะเป็นส่วนของแก๊สก่อนอ่านะครับ
อ๋อเป็นแก๊สธรรมชาตินะครับ
แล้วใช่ครับและเจาะลึกลงมาเลยครับอ่าเจาะลึกลงมามันถึงจะเป็นปิโตรเลียมเหลว
ครับ ปิโตรเลียมเหลวอืม
ใช่ครับเราเรียกว่าน้ำมันดิบอ่านะครับ
อ๋อน้ำมันดิบ
ใช่ครับอันนี้แหละครับที่เราเรียกว่าเป็นน้ำมันดิบ
นะครับ ครับผม
อ่าแต่เราขุดเจาะมาแบบเนี้ยเรายังใช้ไม่ได้นะครับ
เอ้า เอาขุดปุ๊บผมเอารถมาจอดมาจอดจอดขุดปุ๊บเติมใส่
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับไม่ได้ครับอ่าใช่ครับจริงๆอ่ะน้ำมันดิบเนี่ยเราต้องไปแยกกันก่อนแยกออกอีกนะครับแยกให้แยกให้มันบริสุทธิ์อีกเพราะว่าในส่วนผสมของน้ำมันดิบเนี่ยนะครับอ่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เขาบอกว่าส่วนใหญ่มันเป็นสารประกอบของไฮโดรคาร์บอนแต่
ก็น้ำมันดิบเนี่ยน้ำมันนะ อืมต้องแยกออกอีก ครับผม ครับ ไฮโดรคาร์บอน
ใช่ครับไฮโดรคาร์บอนคือมีไฮโดรเจนและคาร์บอนเป็นองค์ประกอบหลัก
ครับผม อ่า
ดังนั้นคำว่าเป็นองค์ประกอบหลักเนี่ยแสดงว่ามีตัวอื่น
ก็แสดงว่าไม่ใช่ทั้งหมดที่เป็นอย่างนี้
ใช่ครับไม่ใช่ทั้งหมด
ก็เลยต้องไปแยกก่อน
ใช่ครับเพราะว่า
เพราะถ้าเกิดอยู่ดีเอาขึ้นมาแล้วเติมปุ๊บเดี๋ยวรถพังอ๋อ
ใช่ครับเพราะว่า องค์ประกอบอื่นๆเนี่ยอย่างเช่นออกซิเจนก็มีอ่านะครับออกซิเจนก็มีไนโตรเจนอย่างเงี้ยครับก็ยังมีผสมอยู่ด้วยอ่า
ครับ อ่าอ๋อเออเนอะ ไนโตรเจน อืม
รวมไปถึงพวกเอ่อซัลเฟอร์นะครับพวกกำมะถันตัวเนี้ยครับอันตรายทั้งนั้นเลยนะครับอ่าใช่ครับเพราะสามตัวเนี้ยจะเป็นตัวก่อกำเนิดในเรื่องของแก๊สเรือนกระจกด้วย
ซัลเฟอร์ พวกนี้ก็มา อ๋อพวกนี้อันตรายหมดเลยอ่า นี่ไง
อ่าใช่ครับ
ทำให้เกิดปรากฏการณ์ภาอ่าเรือนกระจกภาวะโลกร้อนก็มา
ใช่ครับ ใช่ภาวะโลกร้อนก็มาดังนั้นเนี่ยเขาก็
โอ้ยคุณต้องต้องเฉดหัวไปเลย <laughs> เฉดหัว
อ่าใช่ครับเราเราต้องเราต้องพยายามทำให้น้ำมันมันสะอาด
อ่าฮะ
ดังนั้นพอน้ำมันมันสะอาดเนี่ยนะครับในเมืองไทยเนี่ยเราจะใช้เป็นวิธีการกลั่นแบบลำดับส่วน
กลั่นลำดับส่วนจากครั้งที่แล้วอาจารย์อูมก็พูดเรื่องการกลั่นมาแต่วันนี้ไม่ใช่คำว่าการกลั่นธรรมดาแต่เป็นคำว่าการกลั่นแล้วมีคำว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ ลำดับส่วน
ลำดับส่วนเอาฟังจากชื่อให้ผมเดาก่อนผมว่ามันน่าจะแปลว่า ค่อยๆออกมาทีละอย่าง
ใช่ครับ
เพราะอาจารย์อูมบอกว่ามันมีหลายอย่างผสมกัน
ใช่ครับมันมีอะไร
และลำดับส่วนก็คือต้องออกมาเป็นลำดับลำดับลำดับอ๋ออันเดาถูกเดาถูก
อ่าใช่ครับออกมาเป็นลำดับลำดับอ่าครับ ทีนี้พอเราใช้การกลั่นปุ๊บเราจะพิจารณาเรื่องของอุณหภูมิ
ครับผม
อ่าถ้าอุณหภูมิของจุดเดือดมันต่ำมันจะลอยขึ้นสู่ที่สูง
อุณหภูมิจุดเดือดต่ำนะครับอ่า
อ่าครับจะลอยขึ้นสู่ที่สูงอ่าแต่ถ้าเกิดจุดเดือดมากๆมันจะอยู่ข้างล่าง
ลอยขึ้นสู่ที่สูง อยู่ข้างล่าง
อ่าใช่ครับ
อ๋อก็คือแยกกันชัดเจนเลย
ใช่ครับแยกกันชัดเจน
อืมฮะ
หอกลั่นมันก็จะมีเป็นชั้นๆครับอ่าชั้นๆแต่ละชั้นเนี่ยจะถูกควบคุมไว้ด้วยอุณหภูมิแต่ละอุณหภูมิอ่าใช่ครับ
ครับผม แต่ละชั้นมีอุณหภูมิที่แยกกันเอาไว้
ใช่ครับมีอุณหภูมิที่แยกกันเอาไว้
อ๋อ
ณปัจจุบันนี้นะครับในเมืองไทยเนี่ยจะกลั่นได้ทั้งหมดคือเก้าลำดับ
ครับ โอ้ไม่น้อยนะ
ไม่น้อยเลยครับไม่น้อยครับไม่น้อยเลยครั้บอ่านะครับ
ไม่น้อยนะเก้าลำดับเลยนะโอ แต่ละลำดับก็จะคืออุณหภูมิแตกต่างกัน
ใช่ครับ
นะครับ
ข้างบนจะอุณหภูมิน้อยสุด
อุณหภูมิน้อยสุดต่ำสุดอยู่ด้านบน
อ่าใช่ครับ ต่ำต่ำสุดจะอยู่ที่น้อยกว่าสามสิบนะครับสามสิบองศาเซลเซียส
น้อยกว่าสามสิบองศาเซลเซียส
ใช่ครับจริง
โอ้ถือว่าไม่ถือว่าไม่ร้อนเลยนะ
ๆไม่ร้อนครับ
สามสิบเองแค่ตรงนี้เนี่ยก็ประมาณสี่สิบละ
ใช่ครับ อ่า <laughs> ใช่ครับตรงนี้ก็แบบไม่ร้อนเลยไม่ร้อนเลยนะครับอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับการพูดแบบตามอุณหภูมิแบบนี้จริงๆเราจะพูดถึงเรื่องของปริมาณของ
<laughs> โอเค นะฮะ ครับ
C chain
C สิบ
C chain นั่นหมายความว่าจำนวนของคาร์บอนที่เกาะรวมตัวกันนั่นเอง
เพราะว่ามันคือสารประกอบไฮโดรคาร์บอน
ใช่ครับ
มันก็ต้องมีคาร์บอนเยอะ
ใช่ครับอ่า
อ๋อ chain นี่เดานะโซ่ป่ะฮะ
ใช่ครับมันเป็นโซ่โซ่พันธะของมันเองนะครับ
อ๋อโซ่พันธะ
ใช่ครับอย่างข้างบนเนี่ยนะครับอ่ะเวลากลั่นเราจะกลั่นได้ทั้งหมดคือเก้า เก้าชั้น
ครับผม
ชั้นข้างบนสุดเนี่ยเขาจะกลั่นให้แค่ ซี หนึ่ง ถึง ซี สี่ เท่านั้นครับ
ซีหนึ่ง
ก็คือจำนวน
ถึงซี สี่
ใช่ครับก็คือจำนวนอะตอมของคาร์บอนอยู่แค่ ซี หนึ่ง ตัวถึงซี สี่ ตัวแค่นั้นจะไม่เกินนี้
อ๋องั้น คราวนี้ผมขอใช้ความรู้ที่เคยได้จากอาจารย์อุ่นตั้งแต่แรกคือ
ครับ
พวกนี้มันคือสารประกอบ
ใช่ครับ
ซึ่งมันจะต้องมาต่อต่อต่อกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จากที่เราเรียนกันนู่นเลยที่เรียนเรื่องของนิวเคลียสเป็นธาตุธาตุแล้วก็เป็นโมเลกุลเป็นสารประกอบ
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ
แปลว่าตอนนี้สารประกอบของเราคือมีคาร์บอนอยู่หนึ่งตัว อันนี้คือมีคาร์บอนอยู่สี่ตัว
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าหนึ่งถึงสี่เนี่ยอยู่ชั้นนี้
ใช่ครับหนึ่งถึงสี่จะอยู่ชั้นแรกเลยอ่านะครับ
อ่าเข้าใจละเข้าใจละนึกภาพตามด้วยนะครับใช้ความรู้เก่านะ
แล้วถ้าเกิดชั้นแบบถัดลงมาเรื่อยๆปริมาณของคาร์บอนก็ต้องเยอะขึ้นเรื่อยๆ
ครับ จะเยอะขึ้นเรื่อยๆโอเคสี่ห้ามาชั้นนี้
อ่าใช่ครับจากซีห้าถึง ซี สิบเจ็ด ก็จะเป็นชั้นที่อ่าก็จะเป็นชั้นที่สอง
ถึงที่สิบเจ็ด เอาพวกนี้ก็ต้องเป็นข้อมูลเชิงลึกของแต่ละชั้นไปนะฮะ
ใช่ครับแล้วเป็นข้อมูลความลับของแต่ละบริษัทด้วย
อ้าวทำไมอ่ะ
อ่าเพราะว่าแต่ละบริษัทจะกลั่นความบริสุทธิ์ได้ไม่เท่ากัน
ทำไมอ่ะ โอ
เพราะว่าทุกอย่างต้องขายตามความบริสุทธิ์ไงครับ
้ ครับครับครับ
อ่าเคมีเขาจะนับถึงความบริสุทธิ์เป็นเรื่องสำคัญมากดังนั้นเนี่ย
สำคัญมากนะฮะ
ยิ่งยิ่งยิ่งมีเทคนิคการกลั่นให้ความบริสุทธิ์มันสูงเท่าไหร่เนี่ยราคาเริ่มต้นมันก็จะยิ่งแพงไปด้วย
และเขาก็จะไม่บอกกัน
ใช่ครับแล้วเขาจะไม่บอกกันว่าชั้นนี้ต้องต้องกลั่นด้วย C ประมาณเท่าไหร่
อ
อ่านะครับอันนี้มันเป็นความลับอ่าใช่ครับ
ื มมีอย่างนี้ด้วยนะครับเนี่ยนะฮะแสดงว่าเราเติมน้ำมันแต่ละที่เนี่ยเอาแบบตรงๆเลยก็คือมันอาจจะไม่ได้ดีเท่ากัน
ใช่ครับคุณภาพของน้ำมันก็ได้
นะฮะอืมอย่างนี้นี่เองนะครับอ่ามาแล้วครับ
ก็ได้ไม่เท่ากันใช่ครับอ่า ทีนี้อย่างชั้นแรกเนี่ยนะครับ ซี หนึ่ง ถึง ซี สี่ เนี่ยนะครับชั้นเนี้ยมันเป็นการรวมตัวกันแล้วเราก็ใช้ด้วยนะครับอ่าชั้นนี้ชื่อของมันก็คือชั้นของ
ครับ ฮะ
แอล พี จี
แอล พี จีแอล
ใช่
พี จี นี่อยู่ในบ้านเลยครับเนี่ย
ใช่ครับ แอลพี
แอลพี
จีคืออยู่ในบ้านเลย
จีเนี่ย ในบ้านเลย
Liquid Petroleum Gas ก็คือแก๊สหุงต้มอ่านะครับแต่พี่อุ้มต้องให้ความสำคัญกับชั้นนี้มากเพราะมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากนะครับ
อ๋อ อืม ครับผม
ชั้นนี้นะครับชั้นนี้นะครับ แอล พี จี เนี่ยเป็นการรวมตัวกัน ซี สาม กับ ซี สี่
ซี สาม กับ ซี สี่ บวกกันอืม
ใช่ครับ ซีสาม ชื่อของมันก็คือโพรเพน
โพรเพนโอ้โหอันนี้ไม่คุ้นเลยครับโพรเพนเนี่ยเพิ่งเคยได้ยิน
อ่าใช่ครับโพรเพนอ่านะครับจริงๆการอ่านชื่อพวกนี้เราเรียกว่าเป็นการอ่านชื่อแบบ ไอ ยู แพค
ไอ ยู แพ็คมาแล้ว
ใช่ครับอ่า ไอ ยู ไอ ยู แพค เนี่ยเป็นชื่อ
ไอ ยู แพ็ค
เต็มๆของมันเนี่ยก็คือ International Pure and Applied Chemistry ไอ ยู แพคคือชื่อสากล
ไอยูแพ็ค ชื่อสากลเอาไว้เรียกพวกนี้ให้เข้าใจตรงกันทั้งโลกนะ
อ่า ใช่ครับเอา ใช่ครับโพเพนเนี่ยนะครับไปรวมกับตัวที่ ซี สี่ ตัวก็คือบิวเทน
บิวเทน
อ่านะครับแต่จริงอ่าบิวเทนจริงๆอ่ะการอ่านชื่อเนี่ยการอ่านชื่อเขาจะอ่านตามปริมาณของ
ชื่อน่ารักอ่ะ บิวเทน
C
ครับ
ถ้า C หนึ่งตัวเราจะอ่านว่ามี
มี
ใช่มีหรือมีดก็ได้
มีหรือมีด
อย่างเช่น ซี เอช สี่ อย่างเงี้ยครับเห็นไหม ซี เอชสี่
อ่า
ตัวนี้เราก็จะอ่านว่าเป็นมีเทน
อันนี้คุ้นชื่อมาก
ใช่ครับแต่เมืองนอกเนี่ยเขาจะอ่านตัวนี้ว่าเป็นเมทเทนนะครับ
คุ้นชื่อมาก เมทเทน
อ่าใช่ครับ
อ๋อคนไทยเราเขียนมีเทน
ใช่คนคนไทยจะอ่านเป็นมีเทนอ่าใช่ครับ
เมทเทนอ๋อโอเค ออกเสียงต่างกัน
C ที่สอง C ที่สองก็คือ ซี สอง เอช ห้า อ่า C สองตัว C สอง
ครับผม
ตัวตัวนี้เราจะอ่านว่า อีเทน
อีเทนมีละต่อมา
อ่า E
E ละอ๋อ
E C สาม ตัวอ่านโปร
ก็มาเป็นโพ
ใช่
ซีสี่
ซีสี่ตัวก็บิว
ก็เป็นบิวอ๋อ
ซี ห้าก็เป็นเพน
เพนอ๋อ
อ่าซี หก เป็นเฮก
ก็ไปเรื่อยๆเลย
ใช่ครับ ซีเจ็ด
อ่าฮะ
เป็นเฮป ซีแปด
เฮป
เป็นออก
เฮป
อ่าใช่ครับซี
แต่
เก้า เป็น non ซีสิบ
ฟังไปฟังมาเนี่ยมันคล้ายๆกับนี่เลยนะ
เป็นเด็ก
octa-core มือถือของเรา
อ่ะ จริงจริงๆคือชื่อของมุมเลยนะครับ
ใช่ไหม อ๋อเหรออ๋อ
อ่าห้าเหลี่ยมก็ตึกตึกเพนตากอน
คือมันอาจจะมาจากรากศัพท์เดียวกันใช่ไหมครับอ๋อก็ว่าอยู่ว่าเอ๊ะมือถือคนนี้นี่
อ่าใช่ครับ ใช่ครับมาจากรากศัพท์เดียวกันอ่า
octa-core เลยนะเนี่ยแปด core นะฮะอ๋อเอามาใช้เหมือนกัน
อ่าครับใช่แปดคอใช่ครับอ่า ออกใช่ครับออกที่แปลว่าแปด
อืม อืม
อย่างออกซิเจน
ครับ
ก็ แปด โอ ออกซิเจนเพราะออกซิเจนมีอิเล็กตรอนอยู่แปดตัว
เอ้าอ๋อเหรออ๋อเลยชื่อออกซิเจน
ใช่ครับ แปดโอออกซิเจนอ่านะครับเห็นไหมมีที่มา
มีที่มา พวกนี้ว่าพอเราฟังปุ๊บเนี่ยวันหลังเนี่ยเราจะสามารถเข้าใจอะไรได้ลึกซึ้งมากขึ้นนะฮะเยี่ยมมากครับ
ใช่ครับใช่ครับอ่า แต่ทีเนี้ยด้วยความรวมกันของ ซี สาม และ ซี สี่ โพรเพนกับบิวเทนเนี่ยรวมกัน
ครับ อ่าฮะ
ซี สาม ซี สี่ มันไม่มีกลิ่นแต่ว่าแก๊สหุงต้มเนี่ยมันไวต่อไฟมาก
ไม่มีกลิ่น อาจจะเกิดอันตรายได้
ดัง ใช่ครับอาจจะเกิดอันตรายได้ดังนั้นเขาก็เลยเติมกลิ่นลงไป
อืม แสดงว่าที่เราได้ ใครลืมปิดแก๊สอ่ะนั่นไม่ใช่กลิ่นของแก๊ส
ใช่ครับ อ่าใช่ครับ ไม่ใช่กลิ่นของใช่ครับ
แอลพีจี นะ แต่เขาตั้งใจใส่ไว้ว่าถ้ามันรั่วจะได้รู้และรีบจัดการโอ้โห
ครับ ใช่ครับอ่าสารตัวที่สองเนี่ยนะครับมันเป็นตัวชั้นลอยขึ้นมาอ่านะครับ
ชั้นลอย
ใช่ครับเราเรียกว่าสารตัวทำละลาย
สารตัวทำละลายเอาไปละลายคนอื่นได้
อ่า ใช่ครับเอาไปละลายคนอื่นได้ดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นเคลือบบางๆที่ลอยอยู่ระหว่างชั้นที่สองกับชั้นที่สาม
อ๋อฮะ อ๋อ
ไอ้ชั้นที่ชั้นที่หนึ่งกับชั้นที่สาม
ก็คืออยู่นี้ชั้นที่สองเป็นเครื่องบางๆอยู่โอ้นะครับ
ใช่ครับอ่าใช่ครับเป็นบางๆอยู่อ่านะครับตัวนี้นะครับส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นตัวทำละลายอ่านะครับ
เอาไปทำเป็นตัวทำละลาย
ใช่ครับตัวทำละลายตัวทำละลายในอุตสาหกรรมอย่างเช่นเราอยากล้างเอ่อพวกตะกันอ่านะครับพวกโซเดียมไฮดรอกไซด์พวกโซเดียมพวกนี้ครับ
อืม เอาน้ำมาฉีดสบู่ฟอกเนี่ยออกไหมฮะ
อ่า ไม่ได้ไม่ออกครับอ่านะครับ
นะฮะน้ำยาล้างจานอัดเข้าไปฮะ
ไม่ได้เลยครับอ่าใช่ครับ
ไม่ได้ครับต้องเป็นตัวทำละลายในอุตสาหกรรมฟังดูยิ่งใหญ่มากครับผม
ใช่ ใช่ครับในอุตสาหกรรมนะครับอ่าส่วนชั้นที่สามนะครับชั้นที่สามเนี่ยเราใช้บ่อยมากนั่นก็คือชั้นของเบนซีน
อ๋อเบนซีนเบนซีนนี่เลยเติมรถยนต์แน่ๆเลยเนี่ยเบนซีน
อ่านะครับ ชั้นของเบนซีนนะครับอ่าชั้นของเบนซีนทีเนี้ยเบนซีนเนี่ยนะครับเบนซีนเนี่ยมันก็จะมีเบนซีนที่แบ่งความบริสุทธิ์ออกไปนะครับในเมืองไทยเนี่ยนะครับเราจะใช้เบนซีนที่แบ่งออกเป็นสองเกรด
ครับผม อืม ครับ
ก็คือเบนซีนเก้าสิบห้ากับเบนซีนเก้า
คุ้นหูมาก
เก้าสิบเอ็ด
เปิดกระจกปุ๊บนะครับพนักงานปั๊มน้ำมันถามเลยเติมอะไรครับผมแล้วเราก็ตอบไปตลอดว่าเติมเก้าสิบห้าโดยที่ไม่ได้เข้าใจเลยว่ามันคืออะไร
ครับ
นั่นใช่เกรดของเบนซินหรือความบริสุทธิ์ไหมครับ
ใช่ครับ ความบริสุทธิ์ครับใช่ครับเราเรียกว่าเลขตัวนี้นะครับเราเรียกว่าเป็นเลขออกเทน
อ๋อ โอ้เลขออกเทน
อ่าใช่ครับเราเรียกพวกนี้ว่าเป็นเลขออกเทนนะครับเลขออกเทนคือประสิทธิภาพการเผาไหม้ของน้ำมันเบนซีน
อืม ประสิทธิภาพการเผาไหม้
ใช่ครับยิ่งยิ่ง
งั้นเดาว่าถ้ายิ่งเยอะมันก็น่าจะยิ่งดีอ๋อนะฮะ
ยิ่งดี ใช่ครับยิ่งดีเราเนี่ยมีปริมาณของ ปิโตรเลียมน้อยลงเขาก็เลยเติมตัวหนึ่งเข้าไปก็คือเอทานอล
ครับ ครับ เอทานอลนะครับอืมกลับมาที่นั้นเลยใช่ไหมเอทานอล
อ่านะครับก็เลยเกิดน้ำมัน E อ่าใช่ครับก็เลยเกิดน้ำมัน E เกิดขึ้นอ่านะครับเห็นไหมก็เกิด E E ตัวนี้ย่อมาจากคำว่าเอทานอลที่เติมเข้าไปในเบนซีน
เอทานอล อ๋อเติมเข้าไปเท่าไหร่นั่นเองอ่า
ใช่ครับก็จะมี E อยู่สามตัวก็คืออี
ครับ
สิบ
อี สิบ
อ่าความหมายของ อี สิบ ก็คือเติมเอทานอล สิบเปอร์เซ็นต์
ถ้าเรามีน้ำมันเติมเข้ามาร้อยหนึ่งเนี่ย
ครับ
สิบเนี่ยจะเป็นเอทานอล
เอทานอลอีกเก้าสิบ
อีกเก้าสิบคือ
ก็คือเบนซีน
เบนซีนอ๋อเลขนี้คือเป็นการบอกเอทานอลนะครับ
อ่านะครับ ใช่ครับ ก็จะมี อี ยี่สิบ
อี ยี่สิบ
อ่าก็เช่นเดียวกันก็มีเอทานอล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็
ครับผม
เบนซีนแปดสิบ
อื
อ่านะครับแล้วก็
ม
อี แปดสิบห้า
อันนี้คือเรียกได้ว่ามีเบนซินอยู่น้อยมากเลยนะ
ใช่ครับ
นี่ใส่เอทานอลไปตั้งแปดสิบห้าเลยโอ้โห
ใช่ครับ
แบบนี้ก็ทำให้น้ำมันอันนี้น่าจะราคาถูกลงไหมครับ
แต่ด้วยความ ถูกลงมากเลยครับอ่า
ถูกลงใช่ไหมครับอาจารย์อู
ครับผม
อียี่สิบ เนี่ย ไปในปั๊มอ่ะเจอ
ครับ
อีแปดห้า ไปในปั๊มก็เจอ อี สิบ เนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่เลย
ไม่ เพราะว่าหนึ่งด้วยความด้วยความที่ด้วยความที่เขาจะเปลี่ยนจากน้ำมันเบนซินเพียวกลายไปเป็น อี สิบ ดังนั้น อี สิบ เขาก็เลยไม่เขียนบอก
อ๋ออ่าฮะ
อ่านะครับก็คือแก๊สโซฮอล์ธรรมดา
อ๋อคือไม่เขียนว่า
เขาใช้คำว่าแก๊ส
อี สิบอืม
ใช่ครับไปดูชั้นต่อไป
อ่ามาเลยครับ
นะครับชั้นต่อไปเนี่ยเป็นชั้นที่เราไม่ได้ใช้แล้ว
ครับ
อ่าเป็นแบบ เครื่องบินใช้แล้ว
อ่าเครื่องบินใช้แล้วโอ้โห
อ่าเราเรียกว่าเป็นน้ำมันเอ่อน้ำมันเจ็ต
น้ำมันเจ็ตเลย
อ่านะครับหรือน้ำมันก๊าซ
แต่ที่บ้านผมมีเครื่องบินเจ็ตอยู่ เป็นโมเดล
<laughs> อ่า
ต้องใช้น้ำมันไม่ต้องนะครับ
อันนี้อันนี้อาจจะต้องใช้แบตเตอรี่แทนนะต้องใช้ถ่านแทนนะครับอ่าใช่ไหม
ต้องใช้แบตเตอรี่นะฮะ อ๋อโอเคอันนี้น้ำมันก๊าซเป็นน้ำมันใส่เครื่องบินเจ็ตเลย
ใช่ครับเป็นน้ำใช่ครับเอาไว้เติมเครื่องบินนะครับอ่า
อืม คือเครื่องบินเนี่ยมันต้องใช้พละกำลังเยอะมากเอาน้ำมันเบนซินแบบเมื่อกี้ไปจุดระเบิดเนี่ยน่าจะเอาไม่อยู่ใช่ไหมครับอืมนะครับเป็นน้ำมันก๊าซครับผม
ใช่ครับ ไปจุดระเบิดไม่ได้ครับใช่ครับอ่า ใช่ครับน้ำมันก๊าซต่อไปก็เป็นดีเซลอ่านะครับ
ใส่เครื่องบินเจ็ตนะครับ เอาดีเซลมาแล้วอันนี้ก็คุ้นเนี่ยพวก
ใช่ครับต่อไปก็เป็นดีเซล
พวกรถยนต์ปัจจุบันก็ใช้ดีเซลกันเยอะนะครับอืมนะครับ
ใช่ครับรถรถรถยนต์นะครับรถจำพวกรถกระบะอย่างเงี้ยก็มีนะครับอ่าก็ใช้เป็นดีเซล
อ่านะครับ ครับผม
ดีเซลเนี่ยก็จะแบ่งเป็นเกรดอีกนะครับ
เอามีเกรดด้วยเหมือนเบนซินเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะตอนนี้นะครับเขากำลังแบ่งดีเซลออกเนี่ยครับโดยการใช้สารเติมแต่งเข้าไปนะครับมันก็จะมี
อ่าฮะ โอ้
บี ห้า
บี ห้า
บี เจ็ด
บี เจ็ด
บี สิบ
บี หนึ่ง บี สอง
อ่า บี หนึ่ง บี สอง เป็นกล้วยหอมจอมซนอ่านะครับ
กล้วยหอมจอนโซน คุณผู้ชมบางคนไม่ทันนะ
B เนี่ยมันเกิดจากน้ำมันตัวหนึ่งที่เราเอามาเติมเข้าไป
อ่าฮะ ครับ
B ตัวนี้มันย่อมาจากคำว่าไบโอ
ไบโอ
ใช่ก็คือน้ำมันที่เราสามารถสกัดได้จากพืช
อ๋อ
อ่า
ที่เขาเรียกไบโอดีเซลไบโอดีเซล
ใช่ครับก็คือตัวนี้เลยนะครับ
ตอนนี้ฉลาดแล้วแต่ก่อนรู้แต่ชื่อ
แต่ อ่าแต่เราไม่สามารถเติมลงไปเยอะได้
อืม อ้าว
เนื่องจากว่าดีเซลเนี่ยมันมีพันธะคู่ค่อนข้างเยอะประสิทธิภาพการเผาไหม้มันก็ต่ำลงไปด้วยดังนั้นเราจะเห็นว่าน้ำมันดีเซลเนี่ยเวลาที่ใช้กับเครื่องยนต์มันจะเกิดเขม่าขึ้นค่อนข้างเยอะมาก
อ๋อ โอ้โห
อ่า
วิ่งตามรถบรรทุกรถบัสนี้นะนึกว่าหมอกหมอกดำอะไร
ใช่ครับ โอ้ใช่ครับทำไมเราสามารถเติมแอลกอฮอล์เข้าไปในน้ำมันเบนซินได้เยอะจังเลยเพราะแอลกอฮอล์เนี่ยนะครับจุดเดือดเขาอยู่ที่เจ็ดสิบแปดองศา
อืม เจ็ดสิบแปดองศา
แต่ตัวเขาเองสามารถไปเพิ่มค่าเลขออกเทนจากเมื่อกี้
ครับ
เก้าสิบห้า เป็น
ครับ
หนึ่งร้อยแปด ได้
ฮะ
เพิ่มขึ้นไปได้เยอะมาก แต่พอพอฟังแบบนี้ว่าเอ้ยเยอะจังเลย
อ่ะฮะอ่ะฮะ
แต่ด้วยความนางเป็นแอลกอฮอล์นางก็ระเหยได้เร็วเช่นเดียวกัน
อ่ะฮะ ก็ระเหยได้เร็วด้วยคือเวลาเราเติมไปปุ๊บมันอาจจะมีการระเหยออกมาด้วยอ๋อ
ใช่ ใช่ครับอ่าเพราะฉะนั้นประสิทธิภาพการเผาไหม้ของนางก็จะถูก drop ลงมาเองอ่านะครับ
อืมเพราะฉะนั้นอย่างที่อาจารย์อุบอกว่าเมื่อกี้มันใส่เข้าไปได้ถึงแปดสิบห้าแต่ประสิทธิภาพมันก็อาจจะต่ำลงด้วยอืมมีที่มาที่ไปฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ อ่า ครับผม
อันนี้เวลาเราฟังไว้เนี่ยเราเป็นข้อมูลในการตัดสินใจของผู้บริโภคได้ด้วยนะครับสุดยอดมากๆอ่าดีเซลมาแล้วครับผม
ใช่ครับ อ่านะครับ ครับผม ในชั้นต่อไปชั้นต่อไปเนี่ยความหนืดมันเริ่มเพิ่มมากขึ้นแล้วครับชั้นต่อไปเราจะได้เป็นหล่อลื่น
อื หนืดคำว่าหนืดนี่คือยังไงครับอาจารย์อูมหนืดหนืดคือ
อ่านะครับใช่ครับ คำ คำว่าหนืดก็คือโมเลกุลมันสามารถยึดเหนี่ยวกันได้เยอะขึ้น
อ๋อคือ
อ่ะถ้าถ้าท่านนึกภาพไม่ออกนึกภาพถึงน้ำเปล่า
น้ำเปล่า
กับน้ำเชื่อม
อ่าชัดเจนเลยอย่างนี้ผมกล้าตอบอย่างรวดเร็วว่าน้ำเชื่อมเนี่ยหนืดกว่า
อ่าเห็นไหม อ่าใช่ครับใช่ครับอ่าน้ำเชื่อม
ใช่ไหมฮะ อ๋อเพราะฉะนั้นตอนมาถึงชั้นนี้แล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะเหนียวหนืด
ใช่ครับมันค่อนข้างจะ
เหนียวหนืดก็ไปเป็นน้ำมันหล่อลื่นอืม
ใช่ครับน้ำมันหล่อลื่นชั้นต่อไปเนี่ยนะครับความหนืดมันเพิ่มมากขึ้นแล้วครับอ่าความหนืดในชั้นนี้เราก็จะได้เป็นพวกจาระบี
ครับ เอาไปใส่พวกหล่อลื่นต่างๆพวกนี้เหมือนกันนะฮะเป็นจาระบีอ่าเป็นแว็กซ์
ใช่ครับ อ่าเป็นแว็กซ์ อ่าอย่างเช่นถ้าถ้าเด็กๆแบบนึกถึงภาพไม่ออกก็นึกถึงภาพปิโตรเลียมเจลวาสลีน
วาสลีน
ใช่ครับ
วาสลีน
วาสลีนที่เขาจะเขียนข้างกล่องเลยว่าเป็นปิโตรเลียมเจล
อ่า อ๋อพวกนี้เลยนะ
อ่าอันนั้นก็เช่นเดียวใช่ครับ
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่ามันมามันแยกออกมาพร้อมกับน้ำมันที่เราเติมรถยนต์
มา ใช่ครับ
โอ้โหนี้นะฮะสุดยอดมาก
อ่านี่แหละก็คือปิโตรเลียมเจลนะครับอ่าแล้วหลังจากนั้นปุ๊บเราก็จะได้เป็นน้ำมันเตา
ปิโตรเลียมเจล น้ำมันเตาอ่า
อ่าน้ำมันเตาเนี่ยจะเอาไปใช้ในการที่เป็นเชื้อเพลิงของเอ่อเครื่องยนต์หนักๆในในการให้พลังงานความร้อนแก่โรงงานอุตสาหกรรมใหญ่
ครับผม อืม คือไอดีเซลน้ำมันก๊าซเบนซินนี่เอาไม่อยู่ละมาจังหวะนี้ต้องน้ำมันเตาแล้วต้องน้ำมันเตา
ๆครับ เอาไม่อยู่ครับ ใช่ครับต้องต้องเป็นน้ำมันเตาอ่านะครับ
นะก็คือแบบไปเผาแล้วให้พลังงานความร้อนกับอะไรที่มันแบบอลังการใหญ่ๆเลยพวกนี้เลยนะครับอืม
ใช่ครับใหญ่ๆนะครับบางทีเขาก็เอาเอ่อน้ำมันเตาตัวนี้นะครับไปให้ความร้อนเพื่อจะต้มหม้อน้ำทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าเกิดขึ้นก็ได้
เพราะมันต้องเป็นหม้อน้ำขนาดใหญ่มากแน่ๆ
ใช่หม้อน้ำขนาดใหญ่แล้วก็ต้มในแรงดันด้วย
นะครับ ฟืนได้ไหมฟืนไหวไหม <laughs> โอเค
เอาไม่ไหวครับ <laughs> ฟืนไม่ไหวสงสัยเขาคงตัดป่าทั้งหมดเลยอะครับอ่าใช่ครับอ่าส่วนชั้นสุดท้ายที่ได้นะครับนั่นก็คือ
เออต้องตัดตาหมดเลยนะฮะ ครับ ก็คือ <laughs> ไม่รู้
ก็คือ อ่ะยางมะตอย
ยางมะตอยที่เอามาลาดถนนนะนะอ
ใช่ครับที่เอามาราดถนนืนะครับที่เอามาราดถนนนั่นคือยางมะตอยแต่เราจะเอายางมะตอยเนี่ยมาราดถนนธรรมดาปกติไม่ได้นะครับเพราะมันไม่มีตัวผสาน
ม อ่า ครับ ต้องมีตัวประสานอ๋อ
ดังนั้นใช่ครับต้องมีตัวประสานเขาก็เลยต้องเติมหินลงไปด้วย
อ๋อใช่ใช่ใช่เราจะเห็นว่าเวลาเขามาเคยเห็นว่าเขามาลาดในซอยบ้านอย่างเงี้ยเป็นถนนยางมะตอยมันก็แบบ
อ่าใช่ครับ อ่าใช่ครับ ใช่ครับมันมันจะมีใช่ครับก้อนๆและอย่าลืมนะครับ
เป็น เป็นก้อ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 นอ๋อแปลว่าแปลว่ายางมะตอยมันจะไปเกาะกับหินและมันก็จะประสานกันไปเรื่อยๆอืมนะครับ
ใช่ครับ ใช่มันก็จะประสานหินจะเป็นตัวประสานช่วยยึดเกาะให้ได้มากขึ้น
ยางมะตอยงั้น
แต่
พออาจารย์ครับพอมาแบบนี้ปุ๊บเนี่ยแสดงว่าถ้าเทียบจากบนลงล่างมาตอนนี้ยางมะตอยเนี่ยฟันธงได้เลยว่าต้องมีตัว
ครับผม
C เยอะสุดแน่ๆ
ใช่ครับมีคาร์บอนเยอะสุดครับผม
อ๋อรู้ได้เลย มีคาร์บอนในพันธะเหรอครับในพันธะเยอะที่สุด
ในพันธะครับ อ่าเยอะที่สุด
นะครับโอ้โหเรียงมานะครับงั้นเดี๋ยวผมขอทวนนิดนึงก่อนนะฮะก็คือแก๊สปิโตรเลียม
อ่า เนี่ย ได้ครับ
แอล พี จี
ครับผม
นะครับแล้วก็ตัวทำละลายในอุตสาหกรรมน้ำมันเบนซินนะครับแล้วต่อมาก็คือน้ำมันแก๊ส
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับน้ำมันก๊าซอ่าใช่ครับน้ำมันก๊าซดีเซล
น้ำมันก๊าซนะฮะแล้วก็ดีเซล แล้วน้ำมันเตาแล้วก็ยางมะตอยนี่คือเก้าลำดับที่อาจารย์อูมบอกว่ามันออกมาได้
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับมันสามารถออกมาได้
นะครับ เป็นเรื่องน่าตื่นเต้นมากว่าแก๊สหุงต้มน้ำมันรถยนต์แล้วก็นะครับยางมะตอยที่เราขับรถอยู่มันออกมาจากการกลั่นนี้แหล่งเดียวกันโอ้โห
อ่า แหล่งเดียวกัน ใช่ครับออกมาจากแหล่งเดียวกันเพราะกฎของวิทยาศาสตร์ก็คือหนึ่งหาง่ายสองคือราคาถูกอ่ะพี่อุ้มขอเพิ่มกฎอีกข้อหนึ่งเข้าไปให้นั่นก็คือต้องใช้อย่างคุ้มค่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับในเรื่องของปิโตรเลียมเนี่ยนะครับมันยังมีตัวหนึ่งที่ออกมาด้วยนะครับซึ่งเราก็ใช้กันเป็นวรรคเป็นเวรเลยครับอยู่ในปัจจุบันนี้นั่นก็คือในเรื่องของพลาสติก
หาง่าย อ่ะฮะ มาเลย นะฮะ ครับ อ่า พลาสติก
อ่านะครับในเรื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ยเราจะพูดอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือในเรื่องของพอลิเมอร์
อ๋อ อ๋อนี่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 พวกนี้เหรอครับอาจารย์อุ้มเนี่ยพลาสติกเนี่ย
อ่าใช่ครับพลาสติกแบบนี้เลยครับ
นี่ก็ออกมาจากน้ำมันดิบ
อ่าใช่ครับ ใช่ครับนี่คือออกมาจากน้ำมันดิบจริงๆพอลิเมอร์เนี่ยพลาสติกเป็นหนึ่งในพอลิเมอร์นะครับพอลีแปลว่ามาก
เฮ้ยสุดยอดมาก พลาสติกเป็นหนึ่งในพอลิเมอร์พอลีคือมาก
พอลีแปลว่ามาก
ครับผม
เมื่อคืออนุพันธ์ตัวเล็กๆเอามาต่อกัน
จำนวนมาก
ใช่ครับเอามาจำนวนมากอ่านะครับทีนี้พอลิเมอร์เนี่ยนะครับมันจะแบ่งได้หลายกรณีมากถ้าแบ่งตามโครงสร้างก็ได้แบ่งตามการเกิดก็ได้อ่าถ้าแบ่งตามการเกิดเนี่ยมันจะมีพอลิเมอร์ธรรมชาติ
อืมอืม ครับ อืม ธรรมชาติ
อ่าใช่ครับ
อีกอันหนึ่งให้เดานะ สังเคราะห์
อ่าใช่ครับ
เพราะแบบว่ามนุษย์สร้างขึ้นเองเฮ้ยมีความรู้มีความรู้
ใช่ครับมนุษย์สร้างขึ้นเองอ่านะครับ ถ้าพอลิเมอร์ธรรมชาติก็อย่างเช่นยางพารา
ยางพาราอ่ะชื่อบอกอยู่แล้วยางพารามาจากต้นไม้มาจากต้นยางพาราโอเค
ใช่ครับใช่ยางพารา ใช่ครับมาจากต้นใช่ครับ มอนอเมอร์อ่ะตัวที่เล็กที่สุดของพอลิเมอร์ก็เราจะเรียกว่าเป็นมอนอเมอร์
มอนอเมอร์เพราะเมื่อกี้บอก
อ่ะ
poly คือเยอะมาก
พอลีมาก ครับก็คือ
ก็คือเอามอนอเมอร์
เอามอนอเมอร์มาต่อใช่ครับมาต่อกัน
มาต่อกันอ๋อเพราะถ้าเกิดผมว่าถ้าเกิดผมว่ามอนอเมอร์เป็นก้อนเล็กๆก้อนเล็กๆถ้าต่อยาวๆก็คือกลายเป็นโพลิเมอร์อ๋อแบบนี้นี่เองนะครับ
ใช่ครับกลายเป็นพอลิเมอร์ เช่นเดียวกันถ้าเกิดแบบไปเรียนในชีววิทยาก็จะมีเส้นพอลิเมอร์เช่นเดียวกันนั่นคือโปรตีน
ครับ โปรตีน
เพราะโปรตีนเกิดจากอะมิโนไปต่อรวมตัวกันหลายๆตัวอันนี้ก็เป็นเส้นพอลิเมอร์อีกตัวหนึ่ง
งั้นก็แปลว่ามันก็คือมอนอเมอร์มาต่อกันแล้วก็ไม่ได้ใช้กับแค่เคมี
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันใช้กับสารที่อยู่ในสิ่งมีชีวิตด้วยก็ได้โอ้โหอันนี้ครอบคลุมมากนะครับครอบคลุมมากอ่า
ใช่ครับอ่า อ่าใช่ครับ อ่าพอลิเมอร์อ่ะทีเนี้ยเราจะมาพูดถึงพอลิเมอร์สังเคราะห์นั่นก็คือพลาสติก
ครับ
อ่าพลาสติกเนี่ยนะครับพลาสติกเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสองชื่อนะครับพลาสติกแบ่งออกเป็นสองชื่อ
ครับผม
นั่นก็คือชื่อแรกนะครับพลาสติกเทอร์โมเซต
เทอร์โมเซต
อ่านะครับพลาสติกเทอร์โมเซต
อ่าครับผม
อ่าเทอร์โมเซตนะครับคำว่าพลาสติกเทอร์โมเซตเนี่ย ทำไมถึงบอกว่าเป็นเทอร์โมเซตแสดงว่านั่นหมายความว่าเขาให้ความร้อนได้แค่รอบเดียว
เทอร์โมเซต
ก็คือ set set ความร้อนไว้เรียบร้อยแล้วเทอร์โมแปลว่าความร้อนอ่าก็คือเห็นไหมเซตก็คือเซตไว้เรียบร้อยแล้ว
เทอร์โม เซตแล้ว อ๋อ ให้ความร้อนได้แค่รอบเดียว
รอบเดียว
อ่าถ้าถ้าถ้าเอาเท่าที่เข้าใจหมายความว่าสมมติเราตอนเด็กๆมีมีทหารของเล่นทหารพลาสติกยืนยืนยิงปืนพวกนี้แล้วเราก็เคยเอาไฟอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
เอาเอาเหล็กแหลมๆนะไปจี้ไฟก่อนแล้วก็เอามาตัดหัวตัดแขนเป็นเด็กโรคจิตไง
ครับ อ่าครับ <laughs> อ่าครับ
ตัดเล่น ตัดเล่นมันก็เหลว
อ่าครับ
แล้วมันก็กลายเป็นไหม้สีดำไปเลยเหม็นมากเลยนั่งดม
อ่าครับ อ่าครับอันนั้นคือถ้ามันหลอมละลายได้
อ่าฮะ
อันนั้นมันจะเป็นพลาสติกอีกตัวหนึ่ง
อ๋ออีกตัวหนึ่งเหรอฮะอ่า
ใช่ครับแต่ถ้าเกิดว่ามันหลอมละลายไม่ได้ตัวนี้นะครับถ้าเป็นพลาสติกเทอร์โมเซตเนี่ยนะครับก็คือมันหลอมละลายไม่ได้แล้วครับพอมันไหม้ปุ๊บมันจะกลายเป็นเถ้า
มันเป็นเถ้าเลย
มันเป็นเถ้าไปเลย
แสดงว่าตอนนั้นที่ผมกำลังจี้ปุ๊บปุ๊บแล้วมันเหลวเหลวเหลวคืออีกตัวหนึ่งอ๋อ
อ่าใช่ครับอันนั้นเราจะเรียกว่าเทอร์โมพลาสติก
เทอร์โมพลาสติกต่างกันตรงที่ว่าเซตกับพลาสติกแล้วก็จำว่าถ้าเซตก็คือล็อกไว้แล้ว
ใช่ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ล็อกไว้แล้วว่ามันโดนไปได้แค่ครั้งเดียวอ๋อเทอร์โมพลาสติก
อ่าใช่ครับอย่างเทอร์โมพลาสติกเนี่ยมันจะสามารถขึ้นรูปได้หลายรอบอ่าอย่างเช่น
อืม ว้าแต่แล้วว่าของเหลือใช้เอาไปหลอมใหม่อ๋อนะฮะ
อ่าใช่ครับอ่า มันก็เลยเกิด สาม อาร์ ขึ้นไงครับ
ครับผมอ๋อ
อ่าใช่ครับเกิดทฤษฎี
สามอาร์
สาม อาร์ เกิดขึ้นนั่นก็คือ
ใช่ไหมฮะ
reuse
ครับผม
อ่านะครับ reuse อ่ reduce
reduce ครับ
อ่าครับ แล้วก็ recycle
recycle
อ่านะครับ
ครับผม สาม อาร์ หลักการนี้น่าจะช่วยให้แบบว่าเราใช้ทรัพยากรโลกน้อยลง
ใช่ครับ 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 อย่าง reuse เนี่ยก็คือการนำกลับมาใช้ใหม่
ใช้แล้วใช้ใหม่
ก็คือใช้ใช้ใช้ซ้ำ
ใช้ซ้ำใช้ซ้ำนะฮะ
อ่าใช้ซ้ำอย่างเช่นถุงพลาสติกเนี้ยเราสามารถใช้ซ้ำได้
อย่าใช้แค่รอบเดียวอ่านะฮะ
อ่าใช่ครับเราก็สามารถใช้ซ้ำได้อ่าอย่าง
ครับผม
reduce เนี่ยเป็นการลดปริมาณลง
แทนที่จะใช้เยอะก็ใช้มันน้อยลงหน่อยอย่ามาใช้เยอะ
อ่าใช่อย่างอย่างสมมุติแบบเอ่อที่บ้านมีขวดน้ำยาล้างจานนะครับอ่าอันนั้นก็คือทำมาจากพลาสติกนะครับขวดน้ำยาล้างจานใช่ไหมครับต่อไปปุ๊บพอน้ำยาล้างจานที่เราใช้เนี่ยมันหมดไปแล้ว
อ่าฮะอ่าฮะ ครับผม หมดปุ๊บ
อ่าแทนที่เราจะซื้อขวดใหม่มาไม่ครับเราซื้อถุงเติมมาแทน
ถุงเติมมาปุ๊บขวดนี่เราก็ใช้น้อยลง
ใช่ครับ ใช่ครับเด็ก
แทนที่จะแบบว่าโอ้โห
ขวด
ขยะขวดเนี่ยเต็มเลย
อ่าใช่ครับ
มีแค่ขวดเดียว
เด็กๆอาจจะยังไม่รู้ว่าหนึ่งขวดนะครับ
สุดยอดมาก ครับ
สามารถผลิตถุงเติมได้นี่สี่สิบถุง
งั้นแปลว่าเราหันมาใช้แบบถุงเติมกันดีกว่า
ใช่ครับใช้ถุงเติมดีกว่า
เราจะช่วยให้โลกนี้น่าอยู่ยิ่งขึ้น
ใช่ครับ
Heal the world
<laughs> ใช่ไหมครับ
make it a better place
อ่าผมว่าอ่า
งั้นเดี๋ยวให้อาจารย์อูมสรุปหน่อยแล้วกันฮะว่าวันนี้ปิโตรเลียมเนี่ยนะครับตั้งแต่การขุดกันลำดับส่วนมาถึงตรงนี้นะครับเอาแบบรวดเร็วนะฮะให้คุณผู้ชมนะครับรับชมกันเลยดีกว่าครับผม
อ่าครับ อ่ะได้เลยครับอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยปิโตรเลียมเริ่มต้นจากการสำรวจก่อนเลยเราก็ทำการสำรวจก่อนพอสำรวจแล้วปุ๊บเราก็ลองทำการเจาะทดลองดูถ้าเจอแก๊สธรรมชาตินั่นหมายความว่าข้างล่างเจอแน่นอนคือปิโตรเลียมเหลวอ่านะครับอ่ายิ้มเลยนะครับอ่าทีนี้หลังจากนั้นปุ๊บเราก็ต้องทำการเอามากลั่นเพื่อให้มันมีความบริสุทธิ์มากยิ่งขึ้น
ครับผม เจาะปุ๊บ เฮ้ยยิ้มเลยยิ้มเลย ครับ ออกมาจากการจำได้คือเก้าชั้นเอ้ยมีความรู้แล้วนะครับ
อ่าใช่ครับเก้าชั้นอ่าใช่ครับอ่าชั้นที่ใช้มากที่สุดก็คือแอล
ครับ
พี จีอ่านะครับหนึ่ง
ปุ๊บ
สอง สาม สี่ใช้เยอะสุดแล้วครับอ่านั่นก็คือชั้น
นะฮะ
แอล พี จี
ครับ
ชั้นสารละลายนะครับชั้นที่เป็นเบนซีนนะครับชั้นน้ำมันก๊าซอ่าส่วนชั้นที่ห้าเนี่ยก็คือทั่วไปนั่นก็นั่นก็คือเป็นชั้นที่เรียกว่าดีเซลอ่านะครับหลังจากนั้นมาปุ๊บเป็นสารประกอบทันที
ครับผม ครับ ครับ อ่า ดีดีเซลนะครับ ก็จะเป็นอะไรที่พวกเราไม่ค่อยได้ยุ่งละแต่เราเราก็แบบผ่านๆมันมาอ่านะครับผม
เอ่อ อ่าใช่ครับ ใช่ครับก็จะเป็นพวกน้ำมันหล่อลื่นอะไรเงี้ยนะครับอ่า
อ่าฮะครับผมแล้วก็มาที่พอลิเมอร์ก็คือเกิดมาจากอันเล็กๆก็คือโมโนเมอร์
ครับ อ่าใช่ครับ
ต่อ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 เหมือนตัวต่อเลยเนอะโอ
ใช่ครับเหมือนตัว้ต่อเลยครับอ่าก็
นะครับอ่าแล้วก็มาพลาสติกมีอยู่
พลาสติกที่สำคัญนะครับอ่าใช่พลาสติกที่แบบสำคัญสำคัญก็เลยเอายกขึ้นมาพูดดีกว่าเพราะว่าในโลกเราเนี้ยใช้พลาสติกค่อนข้างเยอะ
ครับผม อ่า จริงๆมันมีหลายแบบมากอืม
ใช่ครับมันมีหลายแบบมากมันมีพลาสติกที่สามารถรีไซเคิลได้อ่าเจ็ดประเภท
ครับ โอ้โห
อ่าที่ที่ที่อยู่ตามขวดนะครับ
หนัก งั้นคืออันนี้อาจารย์อูเอาแบบว่าแบบเน้นๆก่อนเลย
ใช่ครับ
มีเทอร์โมเซต
เทอร์โมเซตอ่าแล้วก็เทอร์โมพลาสติก
แล้วก็ อันไหนคือแบบว่าเผาและไม่ได้
ถ้าแบบเป็น thermosetting นะครับถ้ามีคำว่า
อ่าฮะ
setting หรือเซตเมื่อไหร่นะครับนั่นหมายความว่าเราจะขึ้นรูปได้แค่รอบเดียวอ่าเก้าอี้พลาสติกที่แข็งๆหน่อยอ่าประมาณนั้นเลยครับอ่าโต๊ะที่แข็งๆหน่อยอย่างเงี้ยครับอ่าอันนี้นะครับเราจะเรียกว่าขึ้นรูปได้แค่รอบเดียวนั่นก็คือพลาสติก
ครับผม ครับ อืม อ่าฮะครับผมประมาณนั้น ครับผม อ่า
thermosetting หรือพลาสติกเทอร์โมเซต
ครับ โอเค
และอีกอันนึงก็คือเทอร์โมพลาสติกอันนั้นคือขึ้นรูปได้หลายรอบ
เทอร์โม หลอมใหม่หลอมใหม่หลอมใหม่
อ่าหลอมใหม่อย่างเช่นขวดน้ำดื่มอย่างเงี้ยครับอ่าอันนั้นก็จะหลอมใหม่ได้เสมอ
อ่า ก็จะช่วยให้เกิดการรีไซเคิลนั่นเองนะครับและนี่ก็คือความรู้ในเรื่องปิโตรเลียมนะครับแม้ว่าจะต้องผิดหวังที่
ใช่ครับอ่า
หมดหนทางจะไปรวยนะครับโดยการขุดอาจารย์อูมครับแต่ไม่เป็นไรฮะเรามีความรู้เนี่ยอนาคตเราก็ใช้ประโยชน์ต่อยอดได้นะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์อูมมากๆนะครับที่มาให้คัวามรู้นะครับทุกคนครับจดกันทันไหมจดกันทันไหมจดไม่ทันเรามีเลคเชอร์ให้นะครับแล้วละครับทุกคนครับเจอกันในครั้งหน้าครับครั้งนี้ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ใช่ครับ คร บ
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าในหอกลั่นนั้นนะครับก็ได้แยกน้ำมันดิบออกมานะครับและเราก็ใช้มันอยู่ทุกวันโดยที่ไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นความรู้ในวันนี้เนี่ยมีรายละเอียดเยอะแยะมากมายนะครับเราต้องตั้งใจฟังดีๆครับแต่ฟังแล้วเนี่ยถ้าลืมก็ต้องจดและถ้าเกิดจดแล้วนะครับเราจะได้นี่เลยครับเลคเชอร์ของเราทะแดมความรู้แน่นๆในเรื่องของปิโตรเลียมนะครับและในครั้งหน้านะครับจะเป็นความรู้วิชาวิทยาศาสตร์ในเรื่องไหนนะครับติดตามรับชมกันให้ดีนะครับแล้วอย่าลืมหยิบปากกาขึ้นมาวาดวิทย์กันเลยครับ
ตัวที่เติมลงไปตัวนี้นะครับสำคัญมากชื่อของมันก็คือเอทิลเมอร์เคปเทนครับ
ครับ เอทิลเมอร์เกปเทนครับ
อ่านะครับเอทิลเมอร์เคปเทนอ่านะครับ
เมอร์โอ้โหนะฮะชื่อมาน่ากลัวสะพรึงมาก
อ่านะครับเอทิลเมอร์เคปเทน
เมอร์เกปเทนครับ
จริงๆเนี่ยมันจะมีอยู่สองตัวที่ให้กลิ่นคือเอทิลกับเมทิล
เอทิลเอทิลกับเมทิลเนี่ยถึงไม่รู้ว่าคืออะไรแต่มันคุ้นหูมากเหมือนแอลกอฮอล์สักอย่างหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ แอลกอฮอล์นะครับแอลกอฮอล์ก็คือ ซี สอง เอช ห้า โอ เอช
ครับผม
อ่านะครับตัวนี้เราจะเรียกว่าเป็นเอทานอล
เอทานอล